ไลออนถือว่าพนักงานเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุด เราได้พัฒนาองค์กรคนดีมาตั้งแต่ปี สองพันหก ซึ่งจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา สิบห้า ปีแล้ว ทำให้การพัฒนาองค์กรคนดีนี้ ให้พนักงานมีความเข้มแข็งทั้งด้านเรื่องของกาย เรื่องของจิตใจ เรื่องของอารมณ์ แล้ว เอ็ม ไอ โอ เป็นส่วนหนึ่งที่พัฒนาในเรื่องของจิตใจให้พนักงาน มีสติมีความเข้มแข็งครับ
สืบเนื่องมาจากคุณบุญฤทธิ์มหามนตรีเช่นเดียวกันนะคะ ท่านก็ได้ ศึกษานะคะของโครงการ เอ็ม ไอ โอ นะคะ แล้วก็คิดว่า เอ็ม ไอ โอ ค่ะเป็นเหมือนพื้นฐานนะคะ เป็นเหมือนเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่จะมาเป็นตัวเสริมนะคะในการขับเคลื่อนนะคะเรื่องของการพัฒนาบุคลากรของเรานะคะ ให้บรรลุเป้าหมายในเรื่องของการให้เขาเป็นทั้งคนดี แล้วก็มีความสุขอะค่ะ ซึ่งท่านก็ได้เห็นว่ากระบวนการของ เอ็ม ไอ โอ อะค่ะ จริงๆก็คือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของชีวิตน่ะคือเรื่องของสมาธิสตินะคะ ซึ่งถ้าเขาพัฒนาตัวเองได้ เขาก็จะไปสู่การทำงานเป็นทีม เมื่อการทำงานเป็นทีมได้ประสบความสำเร็จ องค์กรก็จะได้รับการ เติบโตแล้วก็ยั่งยืนนะคะ
เอ็ม ไอ โอ เป็นวิถีชีวิตการทำงานของพนักงาน นั่นคือการทำงานอย่างมีสติ และวิถีที่เรามาใช้คือในภาคปฏิบัติ ก่อนประชุมทุกครั้ง ก่อนทำงานทุกครั้ง เราก็จะปฏิบัติ เอ็ม ไอ โอ เพื่อให้พนักงานนั้นมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลา นอกจากนั้นยังเกิดความคิดสร้างสรรค์ในการใช้สติสื่อสารในเชิงบวกให้กับทีมที่มีการทำงานร่วมกันทำให้เกิดพลังร่วมมากขึ้นครับ
เอ็ม ไอ โอ มาช่วยในการให้เรารู้รู้สติในทุกๆอย่างที่เราทำอะค่ะให้ให้รู้จักตัวเอง ให้รู้จักการมองคนอื่น ในแบบที่ตัวเขาเองเป็น ไม่ใช่มองในแบบที่เราอยากจะให้เป็น แล้วก็จะเข้าใจ สิ่งรอบๆตัวเรามากขึ้นค่ะ
ความรู้สึกของพนักงานก่อนเลย เมื่อก่อน เห็นพี่เราไม่ค่อยเราไม่ค่อยไม่คุยคุยกัน ส่วนใหญ่จะใช้เขาเรียก you message แต่พอมี เอ็ม ไอ โอ เนี่ยเราฟังเขามากขึ้น คำพูดเราก็เปลี่ยนเป็น I message มันก็ ทำให้เกิดเขาเรียกว่า Open Mind อะครับ น้องเขาจะเปิดใจที่จะคุยกับเรามากขึ้นเกือบทุกเรื่องในโรงงานเนี่ยจะคุยกันหมด ก็ ก็เห็นได้ชัดเจน แล้วมันสามารถที่เราจะนำ นำปัญหาที่น้องเขาพูดอะมาแก้ได้แบบเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ เป็นปัญหาที่ ทำทีเดียวจบ นี่ได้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 เพราะเรื่องของการนำ เอ็ม ไอ โอ มาใช้ครับ
สามารถนำไปใช้ได้กับทุกเหตุการณ์ในชีวิตนะครับ ไม่ว่าเป็นงาน กับครอบครัวกับลูก หรือกับ คนที่เรารู้จักครับ
และในส่วนของทีมครับก็ถ้าเกิดเรา คุยดีด้วยหรือว่าเราปรึกษาพี่และใช้คำพูดที่ถูกต้องเนี่ยครับกับผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาอย่างเงี้ยครับเราก็จะสามารถทำให้งานไปต่อได้เร็วแล้วก็เราก็จะเข้าใจความรู้สึกของทุกๆคนได้มากยิ่งขึ้นครับ
ด้วยความที่เป็น safety บางทีเราทำอะไรค่อนข้างที่จะถูกใจคนอื่นยาก เพราะมันคือการบังคับให้เขาทำนะคะ แต่พอที่เราทำ เอ็ม ไอ โอ แล้วในองค์กรเราทำ เอ็ม ไอ โอ แทบจะทุกๆแผนกค่ะ มันทำให้เขาเข้าใจการทำงานของเรามากขึ้น และเราก็เข้าใจการทำงานของเขามากขึ้นค่ะ
ที่คิดมาตลอดเลยว่า เอ็ม ไอ โอ อ่ะ คือ buddy เราอ่ะเขาเป็นเพื่อนเราจริงๆเขาอยู่กับเราตลอดอ่ะหรือแม้กระทั่งในแต่ละวันที่เราทำงานนะคะเราก็ต้องวางแผนว่าวันนี้เราจะทำอะไรแน่นอนว่าก็ต้องมีการใช้สติใช้สมาธิมาช่วยในการวางแผน เขาเขาเป็น buddy ที่อยู่กับเราตลอดค่ะ
นัยสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้ามองถึง สาม ระดับนะคะ ในระดับตนก่อนนะคะ ระดับพนักงานนะคะ เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาก็จะมีทัศนคตินะคะที่ดีนะคะ ต่อคนรอบข้างนะคะ โดยที่เราจะเห็นได้จากความสัมพันธ์นะคะ ที่เขามีต่อผู้อื่นนะคะ แล้วก็ มีสมาธินะคะจดจ่อกับงานที่เขาทำอยู่นะคะซึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้นะคะคุณภาพของการทำงานของน้องของแต่ละคนก็ดีขึ้นอันนี้เราเห็นจากการที่เราสัมผัสกับพนักงานนะคะแล้วก็ได้มีการติดตามน้องด้วยนะคะในการที่เขาเอาไปใช้นะคะส่วนที่สองนะคะทีมงานเราก็จะเห็นเรื่องของการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะเมื่อก่อนเราจะเห็นว่ามีแยกเป็นแผนกเนาะแผนกนี้แผนกของฉันแผนกนี้เป็นของเธอการทำงานมันก็จะมีเหมือนมีเส้นบางๆที่กั้นกันอยู่นะคะแต่เราเรามีอบรม เอ็ม ไอ โอ ค่ะเราจะไม่ได้มองถึงว่าแผนกของเขาของเราแต่เรามองเป็น unity เดียวกันนะคะความสัมพันธ์นะคะของการทำงานร่วมกันนะคะก็ดีขึ้นแล้วก็เข้าอกเข้าใจนะคะในการที่เราจะทำงานแล้วมีเป้าหมายเดียวกันนะคะละความเป็นตัวตนของตัวเองออกนะคะแล้วก็มุ่งนะคะเรื่องของการทำงานนะคะส่วนองค์กรเราเห็นเรื่องของการเติบโตขององค์กรค่ะในในเรื่องของการ ธุรกิจนะคะเรามีเรื่องของอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ เอ็ม โอ ที่ช่วยให้ธุรกิจเราเติบโตนะคะแล้วก็เรื่องของพวกของ defect นะคะที่เป็นของเสียก็ลดลงนะคะเรื่องของอุบัติเหตุนะคะก็เราไม่เกิดอุบัติเหตุเลยนะคะรวมถึงเรื่องของ การที่น้องๆนะคะขับเคลื่อนองค์กรนะคะเป็นอย่างเป้าหมายนะคะที่เราวางไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ productivity นะคะ เรื่องของการลดคอสนะคะก็บรรลุเป้าหมายค่ะอันนี้เป็น ผลสัมฤทธิ์นะคะที่เรานำ เอ็ม ไอ โอ มาใช้ในองค์กรของเราค่ะ
ผลลัพธ์ที่โดดเด่นจากการปฏิบัติอย่างจริงจัง พร้อมทั้งได้รับความร่วมมือจากพนักงานทุกชีวิต ทำให้ปี สองพันยี่สิบ บริษัท ไลอ้อน ประเทศไทย จำกัด สามารถลดค่าใช้จ่ายในการผลิตได้กว่า แปดสิบ ล้านบาท พนักงานมีค่าดัชนีความสุขสูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนไทยทั้งประเทศ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการต่อยอด เอ็ม ไอ โอ ไปสู่การพัฒนาอย่างรอบด้าน สร้างความสุขในการทำงาน สร้างความสุขให้ในชีวิตประจำวัน สร้างความสุขให้กับบริษัท ทำให้ทุกคนมีความพร้อม มีพลังใจที่จะพัฒนาตนเอง พัฒนาบริษัทต่อไปในอนาคต